ห้า ข้อควรระวังก่อนซื้อแว่นโปรเกรสซีฟค่ะ หลายๆท่านอาจจะมีประสบการณ์ไม่ดีเกี่ยวกับแว่นตาโปรเกรสซีฟ ไม่ว่าจะใส่แล้วภาพไม่คมชัด ใส่เท่าไหร่แล้วก็มึนหัวปวดหัว ใส่เท่าไหร่ก็เดินไม่ได้ สุดท้ายต้องทิ้งแว่นโปรเกรสซีฟนั้นไป ทำให้เราเสียเงินไปฟรีๆค่ะ จนเกิดความกังวลว่าเราจะตัดแว่นตาโปรเกรสซีฟดีไหม ตัดมาแล้วกลัวใส่ไม่ได้ เพราะราคาค่อนข้างสูง วันนี้เลยมาสรุป ห้า ข้อควรระวังก่อนตัดแว่นตาโปรเกรสซีฟค่ะ หนึ่ง เราจะต้องวัดสายตากับผู้เชี่ยวชาญค่ะ โดยเฉพาะผู้เชี่ยวชาญทางด้านเลนส์โปรเกรสซีฟ เพราะเลนส์โปรเกรสซีฟเป็นแว่นตาที่ต้องการความละเอียดในการวัดสายตาเป็นอย่างมาก ในเลนส์แว่นชิ้นเดียวจะมีหลายค่าสายตาค่ะ สอง เราจะต้องทดลองเลนส์โปรเกรสซีฟก่อนตัดสินใจซื้อ เลนส์โปรเกรสซีฟจะมีหลายเทคโนโลยีและหลายคาแรคเตอร์ที่แตกต่างกัน บางยี่ห้อก็เน้นความคมชัด บางยี่ห้อเน้นใส่นุ่มนวลแล้วสบายตา ซึ่งเราก็จะยังไม่ทราบว่าเราจะเหมาะกับเลนส์แบบไหนชนิดไหน เพื่อให้เรามั่นใจว่าเราชอบเลนส์รุ่นไหนแบบไหน ทดลองใส่เลนส์โปรเกรสซีฟก่อนตัดสินใจซื้อค่ะ สาม เราจะต้องเลือกกรอบแว่นให้พอดีกับใบหน้า กรอบแว่นก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ช่วยทำให้เลนส์โปรเกรสซีฟมีประสิทธิภาพมากที่สุด เราควรเลือกกรอบแว่นที่ไม่ใหญ่ ไม่เล็ก และไม่โค้งจนเกินไป เพื่อให้ตาของเราตรงกับจุดโฟกัสของเลนส์มากที่สุด และที่สำคัญเลือกกรอบแว่นที่มีแป้นจมูกค่ะ เพื่อให้ร้านแว่นสามารถปรับดัดและแก้ไขปัญหาแว่นให้กับเราได้ สี่ เราจะต้องฝึกใช้งานแว่นโปรเกรสซีฟให้ถูกต้อง เนื่องจากแว่นโปรเกรสซีฟมีหลายระยะบนเลนส์เดียว ไม่ว่าจะเป็นระยะไกล กลาง และใกล้ แบ่งออกเป็นชั้นๆ การฝึกใช้งานอย่างถูกวิธี จะทำให้เรามองเห็นภาพได้ตรงโฟกัสในแต่ละระยะ ซึ่งแนะนำว่าเลือกร้านแว่นที่มีนักทัศนมาตรค่ะ จะได้คอยดูแลและให้คำปรึกษาในการใช้งานแว่นโปรเกรสซีฟในทุกๆขั้นตอน ห้า เลือกเลนส์โปรเกรสซีฟให้เหมาะสมกับเรามากที่สุด เลนส์โปรเกรสซีฟจะมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อให้เราเลือกใช้มากมาย แล้วเราจะเลือกใช้รุ่นไหนดี แนะนำเลือกร้านแว่นที่มีนักทัศนมาตรค่ะ นักทัศนมาตรหรือคุณหมอสายตา จะช่วยเราคัดเลือกรุ่นและยี่ห้อที่เหมาะสมกับค่าสายตาและไลฟ์สไตล์ของเรามากที่สุดค่ะ เพื่อเราจะได้แว่นโปรเกรสซีฟที่มีคุณภาพ สวมใส่ใช้งานได้จริง และไม่เสียเงินฟรีค่ะ